กรณีที่ต้นมันมีลักษณะการเอียงนะครับ ทีนี้เราเจาะไล่ขึ้นจากล่างขึ้นบนเนี่ย หลอดสั้นเนี่ยบางทีเราเจาะข้างบนเนี่ยมันโอกาสที่ ถ้วยนะครับ จะเอียงออกมาแล้วก็น้ำยางไม่ลงถ้วยเนี่ยมีสูงนะครับ หลอดยาวก็จะเข้ามามีประโยชน์นะครับ ถ้าเกิดว่าเราเจาะสูงขึ้นไปแล้วต้นเอียงเราก็จะใช้หลอดยาวแทนนะครับ ลักษณะนี้เราก็ไม่ต้องกลัวว่า น้ำยางจะไม่ลงถ้วยนะครับ เพราะว่าหลอดยาวเนี่ยมันจะลงกลางถ้วยพอดี ต่อให้น้ำยางมากแล้วถ้วยมีลักษณะเอียงเนี่ย น้ำยางก็ยังลงถ้วยอยู่ปกตินะครับ อันนี้คือ เทคนิคนะครับในการใช้หลอด ว่าเราจะใช้หลอด สั้นหรือหลอดยาวในการเจาะ ขึ้นอยู่กับ หน้างานอีกทีครับผม แต่ว่าเราควรจะมีทั้งสองอย่างทั้งหลอดสั้นและหลอดยาว standby ไว้ในการใช้งานครับผม